สวัสดีครับท่านผู้ชมในคลิปนี้ไฟล์เฟนเดอะ fererfy ก็จะมาจัดเทียร์ ShowTime 2บูทให้ดูนะครับผมก็จะคัดแต่แบบพวกเด็ดๆนะไม่เอาแบบพวกบาซงบาซิลตุรกงตุรกีหรือว่าเจแปนนงเจแปนนี้นะคือแบบ top ยุโรปเลยนะครับผม ก็จะมี tier แบบเริ่มต้นหมูป่า B A A บวกแล้วก็เอเลียนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปลั่นกันปุยให้ลุยกันไปให้ดูเลยดีกว่านะมาที่ตัวแรกอ่ะเควินเดอะบอยนะผมเควินเดอะบอยร่างนี้เอาจริงอ่ะแม่งกักนิดนึงด้วยไหนๆก็จำลาซิตี้ละทำแม่งสุดๆไปเลยนะเอาจริงอ่ะแม่งจบสกอร์น้อยไปเว้ยให้ A พอนะครับ The Boy Visionary Pass เด็ดนะเด็ดแค่ Visionary Pass แหละกับตรงบอลนั้นอ่ะก็มีความเร็วนิดนึงแหละนะแต่ไม่ได้อะไรมาก The Boy ก็เก่งอยู่ไม่ได้เก่งมากตัวต่อไปคันเซโลโอ้โหคันเซโลไอตัวเนี้ย finisher นะถามว่าเก่งไหมก็พอเล่นได้ครับผมก็ได้ลองไปเล่นใน IDO ท่าทรายแล้วก็รั่วนิดนึงก็ให้แค่ B พอนะครับคันเซรั่วเนี่ย <laughs> มาต่อไปแซนนาบี้ตัวแจกฟรีเอ็ดคอสซิ่งมันมีปัญหาเรื่องฟอร์มในตัวนี้นะบางทีหัวตกบางทีหัวตั้งฟอร์ม A แล้วมีหัวตกเนี่ยนะก็แบบให้แค่ B นะนาบี้ผมก็ไม่ได้แลกไว้นะต่อไปเวอร์กิลแวนดิก top สุดในแบบ Aerial Force แล้วนะตัวเนี้ยครบเครื่องผมก็ใช้อยู่เอเลียนนะครับแวนดิกของจริงแวนไดอะแหลมฉบัง and แหลมบาลีไฮบาร์มิงโก and จู bellingham โอ้โห phenomenal finishing and box to box ด้วยรู้อยู่ของจริงนะที่สุดในแบบ ShowTime แล้วผมว่านะจูดอะ box to box นะต่อไปบ็อกคอรี่นะไบโพล่านะก็ตามชื่อตัว B เลยไบโพล่าบาโคล่าต่อไปเอลิกเอาง่ายผมไม่น่าแลกมันเลยอะก็แบบโอ้โหไม่ไหวว่าหมูป่าเลยตัวเนี้ยหมูป่าจัดนะต่อไปแฮร์รี่เคนโอ้โหร่างนี้แม่งงงอ่ะรู้ไหมเกมแม่งใส่ speed มาเว้ยร่างเนี้ยแบบโอ้โหทำมาขายแต่ขายไม่ออกหรอกร่างเนี้ย <laughs> ไม่มีคนเล่นในห้องแฮร์รี่เคนร่างนี้เนี่ยก็ให้แค่ B พอนะแฮร์รี่เคน finish phenomenal นะแต่คนเล่นน้อยอ่ะ deep lying forward นะถึงให้ความเร็วมาก็เถอะต่อไปโรดิโก้เอาจริงร่างนี้อ่ะผมอยากเปิดอยู่แต่แบบเกมไม่ได้ใส่ skill อะไรมาให้เลยแบบเสียดายนึงผมก็อยากเปิดในร่างนี้ก็ให้แค่ B พอนะครับโรดิโก้แม็กอลิสเตอร์ box to box อันนี้เก่งนะใช้ได้มี visionary pass อะ box to box ด้วยผมก็ให้ A แล้วครับผม visionary pass อะ patch นี้แบบค่อนข้างแบบดีเลยนะสำคัญเลยจังหวะโยนอะไรเงี้ยเด็ด visionary pass โอ้โหฮาวินูนเยสตัวเฉียวเสาใช่ bullet header ผมรู้ท่านผู้ชมก็น่าโดนยิงกันเยอะผมก็โดนบ่อยฮาวินูนเยสเนี่ยก็ไอ้ดาวินูนเยสก็ให้อ่ะ B แล้วกัน นูนเยส เอนโกโลกองเต้ ร่างนี้เก่งมากเลยนะแจกฟรีที่เก่งมากๆเลยเอนโกโลกองเต้เล่นได้ใช้งานได้จริงเลยเอนโกโลกองเต้ก็ให้ A นะครับฟอร์เทส เก่ง มันก็แบบรูปร่างแล้วก็ความบางมันแหละนะ แต่เกมรับอะไรมันดีเลย ช่วย press อะไรเงี้ยบาโตนี่เนี่ยไอตัวเนี้ยผมก็จะทำคลิปรีวิวแล้วด้วยแบบแต่พอไปเล่นหลายๆเกมแม่งรั่วจริงเลยไม่ทำเลยนะโอ้โหไม่ไหววะบาโตนี่ ก็ B พอนะครับบาโตนี่ ผิดหวังนิดนึง เมสซี่แจกฟรีโอ้โหเก่งไหมก็เก่งแหละนะ creative playmaker เล่นได้ในสายฟรีผมว่าก็ใช้ได้เลย ก็ให้ B นะครับ เมสซี่ อัมราบัตโอ้โห อะไรวะเนี่ยเนาะมีคนแรกเดี๋ยวอัมราบัตอ่ะหมูป่าแล้วผม นะ อัมราบัตเนี่ย อาราโคแอเรียลฟอร์ส ของจริงโนชิงกาเบลไม่ต้องพูดเยอะแต่ก็สู้ร่างบักไม่ได้หรอกนะ นี่เอเลียน ต่อไปหนาวเนี่ย palmer ก็เก่งแหละแบบ แต่มันเหมือนไม่ค่าพลังไม่สุดสักทางนะ ฐานเท้าเดียวด้วยผมก็เอามาเล่นบ่อยแหละเพราะว่าชอบส่วนตัวนะแต่ค่าพลังจริงๆเล่นจริงๆก็แค่ A แหละ palmer นะ โอ้โหไมนูตัวต่อไปอ่ะฮะเพื่อนใน palmer เลยปะเนี่ยไมนูอ่ะ B พอ ต้องพูดเยอะ มิโตมะโอ้โห ไม่ได้เก่งอะไรเลยเอางี้กูพูดตรงๆไม่ได้เก่งอะไรเลยอ่ะหมูป่าไป แล้วต่อไปโอ้โห เปิดให้เป้อะมันเท่ก็เปิดให้โมแล้วนะเหลืออยู่ <laughs> เอ็ดคอสติ้งเทนเล็กซันเดอร์อาร์โนก็น่าจะโหดที่สุดในแบบไม่ได้น่าจะโหดที่สุดหรอกโหดที่สุดเลยในแบ็กบุ๊ก ShowTime ละ เทนอาร์โนของจริง ก็ต่อไป vinicius จูเนีย ก็เอเลี่ยนแหละครับจูเนียนะ105 ShowTime เยอะที่สุดละ ปีกซ้าย105โอ้โห ตัวแจกฟรีเอมิลี่ ก็กลางๆนะไม่ได้เก่งอะไรมากนะ ก็ยกให้แค่ B นะครับเอมิลี่ กลางๆ Phenomenal Pass Box to Box คริสเตียโนโรนัลโดอันนี้เก่งนะเว้ยเก่งพูดตรงๆว่าเก่ง สุดยอดไม่ต้องพูดเยอะนะผมว่ามันเก่งสองเท้าด้วย ใส่ skill อะไรครบเนี่ยไล่เล่นได้ลั่นๆเลยโรนัลโด A บวกไป ตามชื่ออะโคดี้กโป หมูป่านะผมรู้อยู่ ปีกซ้ายเนี่ยรั่วอะไรตัวเนี้ย หลอนจัดอะ โอ้โหเต่างอยคีเดียนเอ็มปัปเป้อะ ของจริงโนชิงกาเบลนะตัวเนี้ยไม่ต้องพูดเยอะ สนั่นจักรวาลอะปัปเป้ โอ้โหตัวนี้เนี่ย ใครแรกมาเล่นนี่แม่งโคตรสุดอะเนาะ กวางฮิชานอะ <laughs> ชื่อแม่ง อ้าวหมูป่าไว้ครับ รีบข้ามเลยตัวเนี้ย เออร์ลิงฮาแลนด์ ก็ bullet header อะ A พอนะครับ A บวก มันก็แบบ ค่าพลังผมก็ไม่ได้เยอะอะไรมากหรอกจริงๆนะ แต่ bullet header มาก็ยกให้ A แล้วผม104 105ผมมีร่างแบบ boost เดียว105เลยอันนี้2 boost ถึงจะ105นะแม่ง น่า106หน่อยนะจริงๆอะ ต่อไปกุนเด้ long range ไอ้ long range tackle skill แม่งตัวอื่นกองหลังทำได้หมดแหละแม่งไอ อันนี้ก็แบบเหมือนเพิ่มขายื่นมานิดนึงนะก็ A แล้วกุนเด้ ก็เก่งอยู่มันแนวซานเนตินะ ต่อไปมูนี่ไอ้มูนิมเหรอมูเนีย ก็ B นะครับตัวนี้ พอเล่นได้อยู่แหละแต่ไม่ได้แบบโดดเด่นอะไรมากหรอกนะ ถ้ามีปัปเป้คงเล่นปัปเป้แหละนะคงไม่มีใครเล่นตัวนี้หรอกใช่ปะล่ะ ต่อไปเฟเดริโกวาเวเด ตัวนี้ก็ A นะครับ Long Range Tackle skill เอาจริงอะ skill มันผมก็พยายามหาคำตอบนะมันก็แบบ เหมือนแบบนานๆทีออกมาใช้อย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบใช้แบบ ตลอดนะ ตัวอื่นเอาแบบที่ผมบอกตัวอื่นก็ทำได้หมดนะ ต่อไปซาวินโย ผมก็มีอยู่อันนี้ก็รั่วเลยนะเพื่อนไอ้นี่เลยมิโตมะเลยอะข้างๆกันอะ ไม่เท่าไหร่ อันโตนิโอ รูดิเกอร์ ฟอสเทสก็เก่งเลยอะรูปร่างอะไรใช้ได้ความเร็วก็มีค่าพลังเกมรับแบบแน่นๆนะ เก่งเลย รูดิเกอร์โอ้ต่อไปทาเนี่ย ไอทานี้ก็เอาจริงมันเก่งนะเว้ยแต่มันแบบเก่งด้านเดียวอะป้องกันลูกกลางอากาศแค่นั้นแหละอันนี้คือตัวที่ต่อกรโคเลอร์ได้ดีที่สุดเลยนะผมว่านะ ผมก็ยกให้แค่ A นะครับ มันก็ถ้าเกิดอะเจอพวกเอโต้ลูมินิเก้เอ็มปัปเป้อย่างเงี้ยเชฟเชงโก้โอ้โหเจอเขาชิงกันหลุดนะตัวเนี้ย เอาไว้แบบเจอพวกโคเลอร์จะดีกว่านะตัวเนี้ย ตัวต่อไป ฟิเมโนก็ หมูป่านะครับรู้อยู่ มาที่ซาลิบา ไม่ต้องสนใจ skill นะอันเนี้ย ค่าพลังอ่ะสุดเว้ยกับรูปร่างสูง193ค่าพลังอย่างเงี้ย จี๊ดอะ top เลย เอเลี่ยนซาลิบา skill ก็อาจจะไม่แรงมากแต่ นักเตะค่าพลังเงี้ยใช้ได้ซาลิบา ต่อไปวอลเกอร์ก็ที่สุดแล้ว แบ็ครับ เทนแบ็กบุกก็ที่สุดแต่อันนี้แบ็ครับก็ที่สุดเหมือนกัน ใน ShowTime นะ ไฮวอลเกอร์ ล่างอัมลาซิตี้ด้วย <laughs> ต่อไปบาเลล่าเนี่ยสไตล์แม่งทำมามึนจัดเว้ยแม่งทำมา hole player phenomenal pass ถ้าเป็น box to box อ่ะจะแบบโดดเด่นอยู่นะเอาจริงอ่ะแต่ แม่งเป็นไอ้นี่เฉย Hole player ก็ A พอนะครับชีวิตจริงแม่งเป็น box to box แม่งมาทำ hole แม่งรั่วจัด ต่อไปฟอร์เรียนเวียดฟอร์เรียนไว้ก็เล่นได้ครับตัวนี้แพลวๆดีนะ ก็ให้ A แล้วตัวนี้ เก่ง ทีโบกูตัว มันเป็นโกที่แบบเหนียวระดับ top ของเกมเลยด้วยอ่ะ ผมจะพูดโก top เกมเลยนะ เช็คกับชไมเคิลน่ะอยู่จุดเดียวกัน ตัวที่ลองมาก็กูตัวง่ายๆแต่มีปัญหาเรื่องแค่ฟอร์มอ่ะ มีฟอร์ม A B C อย่างเงี้ย แล้วส่วนมากมันมาดริดโดนยิงบ่อยด้วยไง <laughs> ก็แม่งก็หัวตกบ่อยอ่ะ ฟอร์ม C อย่างเงี้ย ก็ให้แค่เอเลี่ยนพอนะครับ <laughs> เอเลี่ยนพอ หนีหน่อย ก็ top ของเกมอ่ะกูตัว ลาฟินยามันก็เพิ่งมาโดดเด่นฤดูกาลนี้นะ เอาจริงค่าพลังมันทำได้เยอะๆเลยด้วยทำได้แบบเท่าวีนี้อ่ะ มันเพิ่งพอแต่มันเพิ่งมาโดดเด่นฤดูกาลนี้ เดี๋ยวเกมก็ทำมาเพิ่มแหละ ShowTime ลาฟินยานะชีวิตจริงมันเก่งมาก แต่ถ้าเกิดตามอิงตามเกมเนี่ย ผมให้แค่แบบ B พอนะเว้ยลาฟินยาไม่ได้แบบอะไรมาก เดี๋ยวก็ทำหน้าทำดีขึ้นแหละทำการ์ดใหม่มานะ รอดูกันไป ต่อไปคูเลียนอัลวาเรสผมเห็นคนไม่ค่อยได้เล่นนะ ผมก็ได้ลองมาเล่นตอนที่แบบมันมาใหม่ไอดีโอท่าสายแล้วไอโอตก็เหมามาเลยนะ มันก็ไม่ได้แบบแพรวๆหรือว่าอะไรนะ ถ้าเป็นโกพอเชอร์น่าจะลั่นกว่านี้ แต่ก็ให้แค่ B พอ Deep Lying Forward มาเนี้ยต่อไปโรดี้ The Ballon d'Or ถ้าเป็น Anchorman อ่ะ ผมยกให้แบบสุดยอดได้เลยนุ้ยแต่เป็นแบบออเชสก็ออเชสพอร์เทสมันก็ไม่ได้แบบอะไรมากก็ A นั่น top ของ A อ่ะนะโรดี้ต่อไปกาวีอันนี้แบบถ้า vision ไม่เด็ดอ่ะ ผมยกให้แค่แบบ B พอเลยนุ้ยแต่ vision มันเด็ดไงใน patch เนี้ยก็ A นะครับกาวีมันความแข็งเท่าแบบพลาตินี่ palmer เลยด้วยถึงตัวมันจะเล็กอะนะ70อะ Physical Contact นะ โอเคนะประมาณนี้ครับกาวีให้ A ต่อไปเลยลอยตอยเนื้อซาเน่ซาเน่ก็ cross specialist กับ momentum dribbling แม่งเข้ากันมากเลยนะรั่วเลย เข้ากันสุดๆ ก็ ยกให้แค่ B พอนะครับซาเน่ไม่ได้อะไรมากนะดีอาร์ตดีอาร์ตก็เก่งเลยเก่ง Destroyer Aerial Force ก็ให้ A บวกนะครับดีอาร์ตใช้ได้เก่ง มันแนวแนวเนต้าแต่เนต้าเร็วกว่า ไม่ใช่เนต้าร่างใหม่นะ เนต้าร่างเก่าถ้าเทียบเนต้าร่างใหม่คือแบบ top เลยนะโอเคนะ ต่อไปอีซักอีซักก็กลางๆแล้วกัน กลางๆไม่ได้แบบอะไรมาก ตัวใหญ่สูง190แต่มันก็ไม่แข็งนะ ให้ A พอนะครับโอเคนะครับผม ประมาณนี้นะ tier อันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมทั้งหมดนะ ไม่ถูกใจใครก็ช่างแม่งนะครับ เพราะว่าผมก็ทำของผมนะ โอเคนะครับ ก็จะมานี้คลิปนี้ ถ้าเกิดให้ผมมารีวิวหรือสอนเทคนิคอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ไฟล์เฟน fererfy ด้วย เจอกันคลิปหน้านะผู้ชมนะ บ๊ายบาย